ประมาณอยากได้คนงานน่ะอยากได้กี่คนคะ
เอาแค่สองคนนี่นะครับ
เอาสองคนพอเป็นเพื่อนกันเนาะ
ครับ
โดย มานี่แบบไรสิมาสิกลับมื้อนี้
ใช่ครับกับวันนี้
ขอพักอยู่ลาวลองเบิ่งเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้พักเอาไว้เที่ยวหน้าครับเอาไว้เที่ยวหน้าจะพัก
<laughs> เพราะว่ามากับลวนอย่างลวนก็เลยทีมงานเนาะก็เลยยังบ่ได้มีหยังฝากเนาะจากของอยู่ลาวเนาะมาไวโพด
โดย
ครับไม่เป็นไรครับ
บ่ได้กินแกงหน่อไม้ซ้ำ
<laughs>
อาหารหลัก
เอาเป็นมื้อหน้าเนาะ
ครับ
รอบหน้านี่พ่อสิมาอีก
<laughs> รอบหน้าเพิ่นมารับคนงานกะ
มา
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วเนาะ กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะสิพาไปทักทายหรือว่าโอ้ลมกับ FC มาจากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่า FC บ่าวศิราชเพิ่น ข้ามแวะมาเยี่ยมมาหาเนาะ ไปเป็นจังใดกะเดี๋ยวเขาโอ้ลมกับ FC ถือว่ามามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวสาวบัวพาไปทักทายโอลมกับเพิ่นเนาะ
โอ้ยสบายดีเด
สบายดี้เด้
อเนาะ
อ
โดยสบายด
โดย
มา
ี
ดีเธอมื้อนี้ก็เลยมีทาง FC ไทยขึ้นมาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
หนักเลยสบาย
เป็นจังได เป็นจังไดบ่เคยมาบ่
มาเที่ยวครับเพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรก
อ๋อ <laughs> ครั้งนี้ครั้งแรกยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
มีแต่อยากขออนุญาตให้ถามชื่อเนาะเพราะ
โดย
โดย
ว่ามาเห็นกันมื้อนี้เป็นมื้อแรกหั้นนะ
โดย
โดยโดย
บ่ชาก็ถามเลยเนาะ
อยากรู้ว่าทางพ่อนี่มีชื่อว่าแนวใดเนาะ
<laughs> ชื่อประมวลครับ
ชื่อพ่อประมวล
ประมวลผาดสันเทีย
อ๋อ
โดยโดย
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
73 ปีครับ
โอ
73 ปี
ครับ
้
73 ปีก็ยังถือว่าหนุ่มเนาะ
หนุ่มๆสวัสดีความ
เพิ่นขับรถมาก็ไล่เองถือว่าโอเคแข็งแรงเนาะ
คือพ่อเพิ่นขับรถมาเองเนาะ
แม่นแม่นแม่นแข็งแรงสวัสดี
แข็งแรง โดย
ก็คือมาลาวมื้อนี้เป็นครั้งแรกบ่
ครับครั้งแรก
อ๋อ แต่จุดประสงค์เนาะที่มาเที่ยวลาวนี่เป้าหมายคือหยังพ่อ
ก็อยากมาเที่ยว แล้วก็อยาก ได้คนงานถ้ามีคนงานอยากไปทำด้วยก็จะเอา
อ๋อ
แล้วก็มาเที่ยวด้วย
อ๋อ
โดย
แบบว่า
ครับ
มาเที่ยวลาวแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อยากได้พนักงานเนาะ
ครับ
ไปทำงานด้วย
ครับ
โดยโดย
อ๋อ
ทำงานอะไรนะพ่อ
ผมขายของทะเลครับ
อ๋อ
ขายอาหารทะเลอยู่ ที่โคราช
อ๋อตลาดใหญ่โคราช
ในตัวจังหวัดครับ
อ๋อตัวจังหวัดโคราชเลยเนาะ
ครับ
ว่าแต่พ่อนี่เป็นคนทางไหนแถวไหน
คนโคราชนะครับ
คนโคราชเลย
ครับ
ก็ไม่ไกลเนาะถ้ามันอยู่โคราชนี่ถือว่าพอไปพอมานะถ้าสาวโสดจะไปเนาะ
ครับ
อ๋อ แบบคล้ายๆแบบเพื่อนหาต้องผู้หญิงแบบนี้ไปขายของแบบนี้จังจะได้ขายแบบสบายเนาะ
ครับ
โดยโดย
แต่บัดนี้ในการไปการมานี่เป็นยังไงสบายสะดวกไหมสะดวกสบายไหม
ก็สะดวกดีอยู่ครับ
โอ้
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ
ไม่หรอกครับ
อ๋อแบบอะไรไม่รู้แบบนี้นะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำว่าจะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่น
เว้าลาวแหน่
<laughs> เจ้ามือเว้าลาว เว้าลาวกับฮู้เรื่องบ่จ้ะ
รู้ครับ
รู้อยู่เนาะ
ครับ
อืม
ที่เว้าไทยก็ย้านว่าฟังบ่เข้าใจกัน
โดย
ครับ
อืม
เราก็เลยใช้ภาษากลางนี่สื่อสารกันเลย
โดยโดย
อืม
เพราะว่าคนลาวเรานี่เข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
แต่ว่าคนลาวแต่ว่าคนไทยนี่เป็นบางคนเนาะก็บ่เข้าใจภาษาลาวเรา
แม่น
โดย
แต่ถ้าสมมุติว่าทางพ่อเพิ่นเข้าใจภาษาลาวก็สิขออนุญาตเว้าภาษาลาวเลยหั้นนะ
โดยโดย
เพราะว่าเป็นภาษาที่เราคล่องเนาะเพราะว่าเป็นภาษาบ้านเราหั้นแหละ
โดย
แต่ว่ามามื้อนี้จั่งใดได้บ่คนงานพ่อ
นะครับ
ได้คนงาน
คนงานได้บ่คนงานมามื้อนี้
ก็มีความหวังอยู่คนหนึ่งครับ
มีคนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ที่
สวัสดบ่
แต่ก็ต้องหาเพื่อนก่อนแต่ไม่รู้ว่า
บอกว่า
อ๋อ
เพื่อนเขาจะไปไหม
อ๋อ
อ๋อเพื่อนเขาก็คือสวัสดรายต่อไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้สาวบ้านก็อยากไปแหละเนาะ
สวัสดก็ไปบ่ได้บ่
จะได้กินอาหารทะเลเนาะ
ก็คือมามื้อนี้ก็คือกลับมื้อนี้เลยบ่พ่อ
ครับ
อ่า
อ๋อ <coughs> ก็ถือว่าเก่งเนาะขับรถมาเองมื้อนี้ก็มากับหลานชาย
อ๋อ โดยโดย
ครับ
มากับหลานชายเนาะหลานชายมาเป็นเพื่อน
พอขับได้อยู่ครับ
ครับแต่ว่าหลานชายนี่ขับรถเปลี่ยนได้บ่
เขาขับเป็นอยู่แต่ว่า เขาวัยรุ่นเนาะ
อ๋อ
ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจ
ไว้ใจหลาน
<laughs> เขาขับเร็วอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อคือ
อ๋อ
ครับ
วัยรุ่น
ย่านหลานพาซิ่ง แบบว่าหลานก็ยังเฮียนอยู่แม่นบ่จ้ะ
ครับเรียนป.ตรีอยู่
อ๋อก็เลย
ปริญญาตรีปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
อ๋อจบแล้วเนาะ
ครับปีนี้จบ
ก็ได้ มีงานทำเลย
ครับ
ก็ดี
ไม่แน่ครับบางทีเขาก็ต่อโท
อ๋อครูก็ส่งอย่างเดียว
ครับ หลานสาวก็มีตอนนี้เรียนโทอยู่
<laughs> อ๋อ ก็มีครอบครัวแบบ อยู่กับลูกกับหลานแบบนี้เหรอคะอยู่กับลูกชายอยู่กับลูกสาวตอนนี้
อ๋ออยู่กับลูกสาวครับ
อืม ลูกสาวก็ทำงานอยู่ที่บ้านเหรอคือยังไง
อ๋อลูกสาวก็มาขายของเหมือนผมนี่แหละครับแต่อยู่คนละตลาด
อ๋อ แต่ว่าแบบว่าขายแบบของใครของมันเหรอคะแบบพ่อทำธุรกิจต่างหาก
ครับครับ ใช่อันนั้นยกให้เขาไป
อืม
ให้เขาหากิน
ประมาณอยากได้คนงานน่ะอยากได้กี่คนคะ
เอา แค่สองคนนี่นะครับ
อืมเอาสองคนพอเป็นเพื่อนกันเนาะ
ครับ
โดย มานี่แบบไรสิมาสิกลับมื้อนี้มื้อนี้
ใช่ครับกับวันนี้
บ่พักอยู่ลาวลองเบิ่งเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้พักเอาไว้เที่ยวหน้าครับเอาไว้เที่ยวหน้าจะพัก
<laughs> เพราะว่ามากับด่วนอย่างด่วนก็เลยทีมงานเนาะก็เลยยังบ่ได้มีหยังฝากเนาะจากของอยู่ลาวเนาะมาไวโพด
โดย
ครับไม่เป็นไรครับ
บ่ได้กินแกงหน่อไม้ซ้ำ
<laughs>
อาหารหลัก
เอาเป็นมื้อหน้าเนาะ
ครับ
<laughs> มา
รอบหน้านี่พ่อสิมาอีก
รอบหน้าขึ้นมารับคนงานกะ
มา
มา
สิแกงหน่อไม้สู่ขึ้นกินเนาะ <laughs> กินเป็นอยู่บ่แกงหน่อไม้
เป็นครับ
<laughs> กินข้าวเหนียวด้วยข้าวเจ้าอยู่บ้าน
ข้าวเจ้า
อืมแต่ว่ากินข้าวเหนียวก็ได้เนาะ
ได้ครับ
<laughs>
เคยไปกินอยู่ที่โคราชก็มีขายพวกลาบก้อยข้าวเหนียว
อื ม แต่ว่าอาหารทะเลน่ะไปรับเอาอยู่ที่ทะเลหรือขอส่ง
อ๋อผมไปรับเองครับ
ไปรับ
อ๋อ
ไปรับอยู่ที่มหาชัย
เอง
อ๋อจะได้ถูกแล้วค่ะไปรับที่นู่นนะ
ใช่ไปทุกวัน
อืม
ไม่มีวันหยุด
ว่าแต่ถ้าว่ามีพนักงานสนใจนี่ ไปเฮ็ดงานนี่ให้ค่าแรงวันละเท่าใด
อ๋อค่าแรงก็สตาร์ทครั้งแรกก็วันละ400ครับ
โอ
เริ่มต้นวันละ 400
้
เริ่มต้นวันละ400แล้วก็จ่ายทุกวัน
โดย จ่ายทุก
อ๋อ
ไม่ได้จ่ายเป็นเดือนนะครับเลิกงานแล้วก็จ่าย
วันเลยเนาะ
โอ้
ครับ
อ๋อ แบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่า ไปฝึกงานกับเขาแล้วเนาะพอเป็นแล้วผมก็จะขึ้นให้ทีละ50 บาทอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ
้
ไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นแฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ต้องดูผมจะดูผลงานว่า
ดูผลงาน
เขาทำงานได้ ให้เงินให้ผมได้เท่าไหร่
อ๋อ
แค่นี้ผมก็จะประเมินตามผลงานที่เขาทำ
แม่นแล้วก็ถูกแล้วเนาะ
แบบว่า
ครับ
แต่สตาร์ทครั้งแรก 400
เฮ็ ดดีได้ดีหั้นนะ
ครับ
โดย
แม่น
สตาร์ทครั้งแรก400
แต่ว่าค่าห้องหรือว่าค่าอยู่ค่ากินนี่ยังไงคะ
กินเองครับแต่ ที่พักนั้นผมมีให้
อ๋อมีที่พักให้
แต่ว่าต้องออกค่าน้ำค่าไฟเอง
อ๋อของค่าน้ำค่าไฟเองแต่ว่า
ครับพักฟรี
พักฟรีเนาะ
เป็นห้องแอร์นะครับ
ถ้าไปอยู่ด้วยกันก็ค่อย
หารกัน
ออกช่วยกันพอดีเนาะ
ครับหารกันออกครับถ้าคนเดียวก็หนักนะเดือนหนึ่งก็ประมาณ700นะใช้แอร์ครับ
หารกันออก ใช่ 700 อ๋อถ้าสองคนก็ประมาณ300กว่าบาทเนาะ
ครับ
ก็โอเคก็พออยู่นะ เพราะว่าเงินเดือนขึ้นกับสตาร์ท400แล้วก็ถือว่าแพงเนาะ
แม่น
อยู่ไปอยู่ไปเดี๋ยวขึ้นก็ขึ้นให้เองนะ
แม่น
ต้องเบิ่งผลงานที่ว่าขยันพร้อม
ครับ ครับต้องดูผลงานก่อน
บ่แม่นว่า เฮ็ด
เวลางานนี่ตื่นจักโมงจ้ะ
อ๋อผมทำงานตั้งแต่ ตี 1นะครับ
อ๋อต้องตื่นแต่เช้าเนาะนี่เนาะ
ครับ
เลิกได้จ้ะ
ไปเล่เลิก3 โมงเช้า
3 โมงเช้า
3 โมงครึ่งอ่ะ
อ๋อ 9 โมงเนาะ 9 โมงเช้า
9 โมงครึ่งครับ
ก็พอเห็ดอยู่ได้นี่
เฮ็ดไปได้อ
เอ้าเข้างานตีหนึ่ง
เฮ็ดงาน9 ชั่วโมง8ชั่วโมง9 ชั่วโมง
เข้างานเก้าตีหนึ่งเนาะแล้วก็เลิก9 โมงเช้า
ครับ
ก็โอเคนะได้พักเยอะเลยเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ มาถึงบ้านกินข้าวเสร็จก็นอนไปจนถึง5 โมงเย็น <laughs> นอน5
อ๋อ
โมงเย็นแล้วก็ กินข้าวเสร็จก็นอนต่อไปจนถึงนู่นแหละเที่ยงคืน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินรอเวลา
<laughs>
อยากไป
อย่างนั้น
ไปงาน
เด้เนาะสวัสดี
แหละครับ
อ๋อ
เห็นงานแบบนี้อยากไปเด้ไปว่าเสมย
อา
โอเคไปก็ไป
ทำงานก็ประมาณ
มื้ออื่นเพิ่นมารับ
8-9 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
อา
ประมาณ9 ชั่วโมงแต่ว่า
ไปจักเดือนหนึ่ง
ได้พักผ่อนเยอะอยู่เพราะว่า
อา
ก็คิดดูสิ 3 โมงกินข้าวเสร็จก็นอนใช่ไหม
ใช่
นอน
นอนไป5 โมงเย็นเลิกขึ้นมาก็
กินแล้วก็ได้นอนอีก
ตื่นขึ้นมาก็กินข้าวแล้วก็นอนอีก
อ๋อ
นอน
นอนอิ่มแล้วสำนักนะ
นอนอีกไปถึงเที่ยงคืนถึงลุก
ตีหนึ่ง
ครับ
ตีหนึ่งแล้วก็ค่อยออกไป
ประมาณ
ครับ
ทำงาน
ลุกเที่ยงคืนเนาะอาบน้ำอาบท่าเนาะ
ครับ นั่นแหละ
จะได้ออกงานกันพอดีไปจัดห้านจัดหยังเนาะพอดีตีหนึ่งพอดี
ครับ เปิดร้าน
ก็โอเคสำนะ
ครับนั่นแหละประมาณนั้น
ถือว่าดีอยู่สำนี่บางคนทำงานแต่6 โมงเช้าฮอด6 โมงแลงก็มีแบบนี้นะ
หกโมงแลง
ไม่ได้
ลำบากแบบนั้นเนาะ
ผมไม่ได้แบบนั้นครับ
มีเวลาก็หลายหลายเวลายามเว้นก็คือถือว่าเบิดมื้อเนาะ
เวลานอนหลายเวลานอนหลายก็เวลาเฮ็ดเวียก
แม่นอยู่ <laughs> แบบคนใดมันก็ไปเฮ็ดงานพิเศษก็ได้ได้นี่เนาะพ่อเนาะ เอาไปเฮ็ดงานพิเศษเลิกงานแล้วก็ไปเข้างานตอน2ตอนเที่ยงฮอดบ่ายโมงก็ยังได้แล้วว่าสิรัด
กลับมางานพิเศษ ได้ได้ได้
งานนี่นะ ก็ได้พิเศษอีก
ก็มีคนหนึ่งผู้ชายครับแต่ เขาเลิกจากผมแล้วเขาจะ ไปหารับจ็อบ
อ๋อ
ครับ
นั่นแหละก็หารับจ็อบได้
มีอยู่คนหนึ่งลูกน้องผมผมก็รู้นะแต่ว่าผมไม่ได้ว่าอะไรครับ
อ๋อ
บอกให้มาทำงานได้ตามปกติ
ใช่
จะรับจอบแล้วหยังก็แล้วแต่เนาะขอแต่เฮ็ดงาน
นะ ครับไปรับจ็อบก็ได้
แต่ว่าหากงานนี่ต้องเข้าตรงเวลา
ให้ได้เนาะ
ครับครับครับ
ตรงโมงเนาะ อืม ก็ดีแต่ว่า อยากได้คนงานในตอนนี้อยากได้เป็นผู้หญิงหรือ
ครับ
อ๋อแบบผู้ชายได้ค่ะ
ผู้ชายตอนแรกผมก็อยากได้อยู่ตอนนี้มีคนมันเข้ามาเต็มแล้วตอนนี้
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเอาผู้หญิงมานี่เนาะ
ครับ
สองคนแต่ก็มีพอขึ้นมาหาคนงานนี่ก็คือพอข้าวไล่แล้วกะว่าจะได้อยู่หนึ่งคนหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะ
ครับผม
ให้ขึ้นได้ไปอยู่เป็นหมู่กัน
เพราะว่าอีกคนที่ว่าสิได้เพราะว่าเพิ่นรับปากไว้แล้วเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นสิไปหั้นนะ
แล้ววันนี้คนขึ้นสิไปแต่เพิ่นคือบ่ไปเลยหรือว่าเพิ่นรออย่างก่อนเนาะ
รอพาสปอร์ตอยู่ครับ
อ๋อเพิ่นรอวัดเนาะ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าสิมีพนักงานสิไปนี่จั่งใดมารับเอาเพิ่นบ่หรือว่าใด
เอาถ้าจะไปก็แจ้งผม
อ๋อ
แชทไปบอกผมแล้วผมมารับ
มารับถึงที่
อ๋อ
มารับถึงที่เลย
บ่ต้องเสียค่าเดินทาง
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรอก
อ๋อก็ดีได้นี่เนาะ
ครับ ครับ
หายากได้อันมาหาพ่อนหม่องฮอดแนมบอนแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ค่าใช้จ่ายหยังบ่ได้ออกเลยเนาะ ก็ได้มาหั่น
รับแล้วถ้าพ่อแม่เขาอยากไปก็ไปได้
อืมไปเที่ยวไปหยังก็ไปได้
ไปพร้อมผมมาไปส่งลูกไปดูลูกทำงานได้
อ๋อว่า
แล้ว
เงิน
เวลากลับเดี๋ยวผมมาส่งให้
เวลาไปเบิ่ง
อ๋อ
ลูกสิอยู่ไสอยู่กินแบบใดหั้นนะ
อ่าอ่า
โดยโดย
เขามาย่านว่า
ไปได้
ประมาณย้านแบบ
ขึ้น
ยันว่าขี้โตเนาะแบบว่ายันว่า
ลูกอยู่บ่สบายหั้นนะ
ดูได้ไปดูได้เลยครับ
โดย
เพิ่นก็ให้ไปดูพร้อมกับหม่อง
ก็ ดีบ่ดีรู้เนาะรู้แต่
ยันเพิ่นมีมั่นใจเนาะ
ครับ
ว่าเป็นห้องแอร์เท่านั้นแหละ
คือว่า
โดย
อา
เพื่อความมั่นใจ
โดยเพื่อพ่อแม่เพิ่นมั่นใจ
โดย
อ่าใช่ใช่
นั่นแหละ
ไปได้
โดย เพิ่นก็เลยมามื้อนี้
แต่ต้อง มีบัตรไปเองนะ
โดย
ผมไม่ได้ทำบัตรให้
<laughs>
จ้าจ้า
ถ้าว่าอยู่นานๆไปแบบนี้นะคันเปิดทำวัดอยู่ไทยจะทำให้เขาไหมคะถ้าเขาอยากอยู่นานๆแบบนี้นะ
<laughs> ทำได้อยู่ครับผมไปพาไปทำอยู่
ก็ทำให้เนาะ อืม
อืม
ผมมีคนลาวอยู่สองคนอ่ะ
อืม
ผมไปทำให้เขา MOU อ่ะ
อืม
ไปได้ทั่วประเทศไทย
ไปตอนเช้าอืม
ก็ดีแบบนั้นเนาะ
ครับผมพาไปทำที่สำนักงานเลย
อืม
สำนักงานจัดหางานจังหวัด
อืม
นครราชสีมา
โดย
จ้าจ้า
แต่มาในมื้อนี้ก็คือว่ามานำ YouTube เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
มาหาคนงาน
อืม
กับทีมงาน YouTube
ทำงาน YouTube เอ่ยชื่อได้ไหม
เบาสีรัต
ของเบาศิรัตน์เนี่ย
มาผ่าน
อ๋อจ้า
อ่า
ช่องเบาสีรัตเนาะ
ครับ
โดย ก็เลยถ้า คนงานสิไปยังไงก็ให้เบาสีรัต
ครับ
ติดต่อให้เนาะ
ครับให้เขาติดต่อให้
โดย หึ
อ๋อไม่มีอะไร อ๋อหนูก็อยากแบบขออยากถามเนาะ
ครับ
มีครอบครัวบ่พอมีแบบ
มีครับ
โอ้
มี
มีครอบครัว
มันก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่ามันนี่มาอุปสงค์จุดประสงค์ขึ้นมาเนี่ยก็คือมาหาคนงาน
อยากได้ โดยโดยโดย
ก็คือมาสองอย่างมาเที่ยวแล้วก็หาคนงานไปเลยหั้นนะ
ถามว่ามาหาก็คือว่า เมนอยู่
เพื่อแบบว่ามีคนลาวสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทย บางคนก็อยากไปเฮ็ดงานแต่ก็บ่มีงานหั้นนะ
อ๋อ
กับมาหาแบบนี้ก็
แม่นๆไปแล้วก็กลับมาเนาะ
มาหาแบบนี้ขึ้นก็เชื่อใจอีกนิดน้อยนึงคือคนสิไปเฮ็ดงานนำก็มั่นใจเนาะ
คือ
แม่นแม่น
เราได้เห็นหน้าเห็นตาได้เห็นหมดหั้นนะว่าตัวตนเป็นแนวใดก็คือ
แมนอยู่
แม่น
ว่าสิเป็นเจ้านายเราหั้นนะ
แมนก็ได้เห็นแล้วก็ทำความรู้จักกันไปส่วนหนึ่งแล้วแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแหละ
โดยโดย
ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
อืม
อืม บัดนี้ก็สิกลับจักโมงนะพ่อบัดนี้นะ
อ๋อสัมภาษณ์เสร็จก็กลับแล้วครับ
โอ้หน่อยหนึ่ง
ขี่รถกลับสวรรค์เนาะกลับถึกบ่เนาะบัดนี้ กลับถึกเขาบอกกลับบ่ถึกนอนชโนแน่ๆบ่แดงนี่
<laughs>
<laughs>
อืม
คิดว่ากลับถูกไหมพ่อ
มาได้ก็ต้องกลับได้
<laughs> ยันหลงทางเวียนวนอยู่แถวเซโนมาเพื่อจะให้วาวสิรัตออกไปส่งแถวเซโนเหรอพ่อ
อ่าใช่
หัวกลับไม่ถูก
แม่นแม่น
<laughs>
เดี๋ยวสิยากอีกเนาะ
โดย ก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนี่ได้ดูช่องเขาไหมคะดูช่องทุกคน
ได้ดูครับจำได้หมด
จื้อ จำได้คนไหนมั่งคะ
ครับ อันนั้นบ่าวลาวพาเพลิน
ยังมีใครอีกคะ
วาสนา เอ้ยวิไลเนี่ย
ไม่สาวาสนาชาแนล
ครับวาสนาชาแนล
วิไลเปลี่ยนชื่อใหม่
<laughs> คนนี้บ่าวศิรัตน์ คนนี้อ่ะ
คนนี้
นกไหม
จ้า
สานุ
นก
แล้วก็คนนี้ด้วยค่ะ
ออกเสิร์ช
โดยสบายดี
อ๋อคนนี้ด้วยค่ะ
คนนี้ไม่รู้จัก
อ๋อ <laughs> ส่วนเกินไม่ดูเนาะสักคนนี้ด้วยค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยรู้ไหมไม่รู้หนูซ่องหนู
ใช่ สาวนกชาแนลป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่ ไม่รู้อันนี้ก็นอก
ชื่ออะไรเหรอ
เสมย
โอสาวเหมยเคยดูอยู่
ใช่ใช่ จ้าจ้าขอบ
ครับ เคยดูอยู่
ไปกับสาววาสนาตลอด
แสดงว่าดูแต่ก็ดูไม่บ่อยประมาณนี้
ผมเคยคนดูแล้วจะแบบกด
อ๋อ
กระดิ่งให้อยู่
อ๋อจ้ะจ้ะขอบคุณมากจ้ะ
กดให้ทุกคนแหละ
ถ้าดูสาวาสนาก็เห็นได้ยินได้เสียงสาวเมยนะเพราะว่าคู่หู
ไปนำกันตลอดบ่
เห็นไหม คนนี้ล่ะคนนี้ชื่ออะไร
<laughs> สาวหลาน้อย
สาวลาน้อยเออนี่
<laughs> อันนี้พอนกคนหน้านี่ ได้ดูไหม
นี่
คนนี้
เคยเห็นหน้าอยู่แต่ไม่รู้ชื่อ
อ๋อ <laughs> วันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะวันนี้เนาะ
ก็หลายคนเนาะยูทูบเบอร์หลายคนก็สิให้จื่อทุกคนก็ยาก
คนนี้อะ
สาวบัวคำบ้านนา
บัวคำวันนาเนาะ
อ๋อคิดว่าจะไปเสนอตัว
โอเคครับ
<laughs> คิดว่าจะไม่รายงานตัว
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
แบบไม่รอดว่ะ
<laughs>
เป็นจั่งใดมีหยังสิถามทางพ่อเพิ่นอีกบ่ซุมเรา
มีอะไรถามไหมครับ
มีอย่างบ่
ถ้ามีก็ถามได้เพราะว่า
บ่เล่าพาเพลิน
มีใครถามไหม
พ่อเพิ่นก็ สิได้เดินทางหั้นนะ
<laughs> บอกเราเพลินเงียบมื้อนี้เนาะ
ยิ้มอยู่อย่างเดียวติ โอเค
ถ้าบ่มีก็มีแต่ว่าให้ทางพ่อเพิ่นออกเดินทางกลับ
แม่นอยู่เพราะว่าให้ขึ้นเดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับ
โดย
ครับ
โอกาสหน้าโอกาสในมาใหม่จังสิแกงหน่อไม้สู่กินเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ครับ
โดยจังใดก็เดินทางปลอดภัยโดย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โดยสบาย
สบายด
สบายดี
ดี
ี
อ
<laughs>